อ่าสวัสดีครับลุงไก่ครับ
รอ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นหนึ่งในทีมงานยูทูบเบอร์จิตอาสาวันนี้เดินทาง
เดินทาง
ไปไหนครับ
มาอ่าบริจาคเนาะ
อ๋อ
บริจาคของครับ
เอาสิ่งของไปบริจาคให้ผู้ประสบภัย
ครับ ประสบภัยเอ่อ
ชายแดนกัมพูชาเนาะ
ที่ ส่วนเอ่อที่ศูนย์อพยพเนาะ
อ๋อ
ครับ
สวัสดีลุงไก่แล้วก็ เอฟ ซี นะคะ
ก็วันนี้ก็มีแนวทางเล็กๆน้อยๆมาฝาก เอฟซี
อยู่กับลุงไก่เด้อพี่น้อง
นะครับ
แนวทางเล็ก
ครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ
ไม่ไม่ใช่เล็กเลยครับ ได้ข่าวว่าสี่งวดติดแล้ว
ๆ โอ้
ครับ
ค่ะ
โห
เป็น
สี่งวด
โอ้สี่งวดติดว่าธรรมดาแล้ว
เป็นเลขสูตรคำนวณของอ่าลุงไก่เองเนาะ
ไม่เล็กแล้ว
ค่ะสี่งวดติดแล้ว
อ่า
อ่า
ค่ะ
ฝากเอฟ
เป็น
ซีเจ๊ตังหน่อยเด้
เลขสูตรคำนวณ
งวดนี้ก็เป็นงวดที่ห้าเนาะ
อนะคะ
งวดที่ห้า
ครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อ่า
มาไม่มาก็ว่ากันไปเนาะครับ
นะฮะ
มีมีสถิติงวดที่ผ่านมาไหมครับ
สถิติก็
ไม่ได้เอามามั้ง
เอามาไหม
มีครับ
อ๋อมีมีมีงวดที่แล้ววะ
งวดที่แล้วก็ยังมียังอยู่เนาะ
อ๋อครับ
ฝนก็จะตกนิดนึงเนาะ เอา
ช่องประโยชน์ถ่ายประจำนะคะ เข้าไปดูย้อนหลังได้ค่ะ
อ่า เข้าไปดูช่องป้าโยได้ เพราะว่าทีมงานเราเพิ่งจะมาเจอกัน
ค่ะ
อันนี้
แต่ของป้าโยจะได้ลง
ถ่ายค่ะถ่าย
ทุกงวดเนาะ
ของงวดที่แล้วนะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้งวดที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
อ่า
งวดวันที่ สิบหกกรกฎาคม
ก็
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็เข้าตัว
เข้า
ตัว
เด่นสองลูดสองวิ่งสอง
สอง
อ่าวิ่งสอง
ก็มาหมดนะครับเนาะ
ก็เข้าตัววิ่ง
วิ่งสอง
แล้วชุดวินก็แตกสามตัวนะครับ
ค่ะ
ที่ลุงไก่ครับ
สามสองแปด
เข้าชุดวิ่ง
เอ้ย ไหน
วิน วินมันอาจจะมา
เข้าชุดชุดวิ่ง
วิน
สามสองแต่จับจับแปดไปใส่ตามจริงถ้าจับสี่ขึ้นไปใส่มันก็แตกสามตัวอย่างนี้
วิ่ง
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่า เอฟ ซี ที่เขาติดตามประจำเขาจะรู้ค่ะ
เขาจะรู้
เพราะว่าประโยชน์ถ่าย
อืม
เอฟ ซีลูกไก่จะรู้
ประจำ
ครับลุงลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินครับไม่ได้เน้นที่ตัวเจาะเนาะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
คือเป็นเลข
อันนี้คือของงวดที่ผ่านมานะครับ
งวดที่ผ่านมา
เลขสูตรคำนวณ
อยากอยากดูงวดนี้แล้วฝนมันก็จะ
ครับ
งวด
เริ่มเปียกกระดาษแล้ว
งวดนี้ถ้าเข้าจะเป็นงวดที่ห้า
งวดที่ห้า
ครับงวดที่ห้า
เออ
โอ้ไม่ธรรมดา
ครับก็เป็นแนวทางนะครับ
ครับ
เอา
ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับเด้อ
ครับ
อ่ะ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
คำนวณได้ตามนี้เนาะ
แนวทางได้แบบนี้ห้า
อ๋อ ได้แบบนี้งวดวันที่หนึ่ง
เน้นที่ห้าแปด เอาใช่ไหมจาน
ผลมันตายครับ
คือ
งวดวันที่หนึ่ง สิงหาหกแปดนะครับ
อ่ะ ให้ลุงไก่
ค่ะ
เด่นห้ารูดห้าวิ่งห้านะครับ
อธิบาย ครับ
อ่า ชุดวินนะครับชุดวินลุงไก่มีสี่ตัวนะครับห้า แปดศูนย์สี่นะครับ
อ๋อ อยู่ด้านล่างใช่ไหมครับชุดวิน
ครับ ที่ลุงไก่จับคู่เนาะก็ จับให้สองตัวนะครับสามตัว เอฟ ซี อยากได้ต้องไปจับเองนะครับ ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับเด้อ
อืม
จับให้สองตัวมีห้าแปด
ก็คือ
ห้าศูนย์ ห้าสี่ แปดศูนย์ ก็อยู่ในชุดวินเนาะ
ครับ
เพราะว่าชุดวินมีห้า มีแปด มีศูนย์ มีสี่
ครับผม
ตัวเน้น
ตัวเน้นๆก็ที่วงกลมสีแดงๆ
คือ ห้าแปด
ห้าแปด
ครับ
แล้วก็
ตัวรองลงมาก็
รองลงมาก็ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าสี่นะครับ
อ่า
มี
แล้วก็
มีเด่นมีลงนะครับเนาะ
สองตัวนั้นแล้วแต่พิจารณา
อ่า
นะครับอ่ะใครชอบก็จัดไปนะครับ
งวดที่ห้านะครับ
กับ ลุงไก่นะครับ กับลุง
งวดที่
งวด
ไก่นะครับ
ห้านะคะ
ที่ห้า
สี่งวดติดครับ
สี่งวดติดมาแล้ว
สี่งวดผ่านมาแล้ว
ครับก็เข้าไป
งวดนี้เป็นงวดที่ห้านะครับ
อ่า
เข้าไปดู
ที่ถ่ายประจำก็จะเป็น
ช่องของ
ป้าโย
ป้าโยโคราช
พารวย
ป้าโยพารวย
ป้าโยโคราชนะครับ
อ๋อครับ
กับคนเมืองต่างเนาะ
คนเมืองตาก
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบ
สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น